สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับ เดินทางกันต่อครับวันนี้ จอดเล่นอยู่บ้านหนองเท่า ตำบลหนองเรืออำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์ ใช่ไหม
ได้ เยี่ย
<laughs> ถูกไหมน่ะ
รู้
ดีถูกเอา
บ้านหนองยางเท้า
บ้านหนองยางเท่า
ตำบลหนองเรือ
ตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์
ศรีสะเกษ
เอ๊ะ ตัวหน้าศรีสะเกษหรอ ไปทำอะไรศรีสะเกษ
โอ้ไปเฮ
อันนี้ยังใส่ตีสาวศรีสะเกษแน่นอนเลย
สาว
เอ
สาว้
ยสาวศรีสะเกษยี่ แล้ววันนี้สาวอะไรสาว เอ่อ อันนั้นไม่ใช่นี่เดนนี่ใช่นี่
ไม่รู้
ไม่เห็นบอก
ไม่รู้
ไม่ติดติดติดสาวเดนนี่
วันนี้มิวสิกเด็ด
มิวสิกเดน มิวสิกเดนก็เต็มร็อกนี่ เมื่อเช้าก็เล่นอยู่บ้านเอ่อแถวประโคนชัยฮะ
บ้านโนนสวรรค์เมื่อเช้า
บ้านโนนสวรรค์ เมื่อเช้าเล่นอยู่บ้านโนนสวรรค์อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็เข้าสุรินทร์ครับวันนี้โอ้ สุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์ตรงนี้เฮ้ย ไม่ได้ไปถึงกรุงเทพสักทีหรอกนี่
ไม่นานศรีสะเกษ
ฮะ
อีกไม่นานศรีสะเกษ
อีกไม่นานศรีสะเกษ ยี่ อีกไม่นานก็ศรีสะเกษ ศรีสะเกษไกลเกินต้องเอ่อต้องเอารถแห่ขึ้นรถไฟไปเนาะ
อู้รถแห่ขึ้นรถไฟ
เออ รถแห่ขึ้นรถไฟไปแล้วเนาะ
ยับ
โอ้ยับ หมอ มันมีรถทางยังขึ้นรถไฟได้เลย
โอ้โห
เย้ ทำไมจะขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวจัดตรอกจะขึ้นรถแห่ไป
ขึ้นไม่ทำไม
นู่นนู่น
ฮะ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปไว้ด้วยครับน้องเดี๋ยวรอโชว์การที่นานะครับสวัสดีครับ